Granado Espada วัน ทู ทรี มีมัน สุดยอดเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในตำนานที่ดีที่สุด โดดเด่นด้วยระบบ Multi Character Control ควบคุมได้ถึง สาม ตัวละคร แถมภาพศิลปะยุคบาโรกสุดตระการตา เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ววันนี้ พร้อมรับไอเทมแจกฟรีมากมาย สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับชาวนอนดึกทำให้เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆ จะมาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Major ผู้กล้า โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังชีวประวัติของผู้พันซันดีป อุนิกริชนันที่ได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยตัวประกันจากเหตุการณ์ก่อการร้ายในปี สองพันแปด ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาติดตามชมกัน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับในปี สองพันสาม ซันดีฟได้ขับรถกลับมาเยี่ยมครอบครัว ซึ่งแม่เนี่ยก็งอนทำเป็นไม่ยอมคุยด้วย มีเพียงแค่หมาตัวเดียวที่ยังเป็นห่วงเขา ซึ่งพ่อก็เข้ามาต่อว่าซันดีฟเรื่องที่เขารักชาติมากเกินไป จนลืมใส่ใจคนในครอบครัว เพราะล่าสุดซันดีฟได้ก่อเรื่องข้ามพรมชายแดนโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นมันได้ทำให้พวกปากีสถานไม่พอใจมากๆที่ซันดีฟล้ำเข้าอาณาเขตชายแดนมา พวกทหารอินเดียก็ตะโกนให้ซันดีฟกลับเข้ามา ก่อนที่หนังจะตัดไปที่พ่อของซันดีฟที่เล่าเรื่องราวของซันดีฟให้ฟัง หลังจากที่ซันดีฟได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเขาได้เล่าถึงเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในสมัยที่ซันดีฟยังเป็นเด็ก ตอนนั้นซันดีฟและแม่ได้ไปเยี่ยมลุงที่เป็นผู้คุมที่คุก ซึ่งซันดีฟก็แอบไปคุยกับนักโทษในนั้น ชวนให้นักโทษมากินข้าวที่บ้านของเขา ก่อนที่แม่จะเข้ามาเอาตัวซันดีฟไป และต่อว่าเขาที่ไปคุยกับคนนิสัยไม่ดี ซึ่งในคืนนั้นซันดีฟก็แอบขโมยกระเป๋าเงินของแม่ แม่ก็ได้เข้ามาคุยด้วยว่าทำไมซันดีฟถึงชอบเข้าไปเล่นในคุก ซันดีฟก็ได้บอกไปว่าเขาชอบเครื่องแบบของคนในนั้น แต่แม่เนี่ยก็บอกไปว่าคนเหล่านั้นเป็นคนไม่ดี เป็นขี้ขโมยและอันธพาล แต่ซันดีฟกลับไม่คิดแบบนั้น เพราะเขาเห็นในแววตาของคนพวกนั้นว่าพวกเขากำลังเศร้าอยู่ ก่อนที่สองแม่ลูกจะปรับความเข้าใจกัน หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็ได้ดูหนังคอมมานโดที่ลุงอาโนเล่นด้วยกัน ซึ่งพ่อเนี่ยก็ถามว่าทำไมถึงชอบดูหนังเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ได้ ระหว่างนั้นเองซันดีฟก็ปวดชิงชอง เลยขอให้พ่อพาไปเข้าห้องน้ำหน่อย แต่พ่อก็ขอเวลาอีกแป๊บเพราะใกล้จะเสร็จงานแล้ว ซันดีฟที่ทนไม่ไหวเลยขอให้ซันทยาน้องสาวของเขาไปชิงช่องเป็นเพื่อนเขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงไอติม ซึ่งหลังจากที่ซันดีฟเข้าห้องน้ำเสร็จพวกเขาก็เจอหมาตัวหนึ่งมาขู่ใส่ พ่อเนี่ยก็ได้มาไล่หมาให้ และก็ถามซันดีฟว่าทำไมถึงมาอยู่รอพ่อก่อน ซันทยาเธอก็เด็กกว่าอีกนะทำไมถึงพาเธอมา ถ้าสมมติเธอไม่อยู่ซันดีฟจะทำยังไง ซันดีฟเนี่ยก็บอกว่าผมยังมีพ่ออยู่พ่อเลยถามไปอีกว่าถ้าพ่อไมาอยู่แล้วล่ะซันดีฟเนี่ยก็บอกว่าเขารู้ว่าพ่อจะอยู่กับเขาเสมอเพราะว่าพ่อคือคอมมานโดของเขาก่อนที่ซันดีฟจะบอกให้พ่อรีบเตรียมตัวขึ้นรถไฟได้แล้วเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันในวันกองทัพเรือพรุ่งนี้เช้าวันต่อมาที่งานฉลองกองทัพเรือซันดีฟกับพ่อก็ได้เข้ามาร่วมงานด้วยกันซึ่งมันก็ได้จุดประกายให้ซันดีฟอยากเป็นทหารเรือตั้งแต่เด็กหลังจากที่ซันดีฟโตขึ้นเขาก็ได้ศึกษาอย่างหนักเพื่อสอบเข้าทหารเรือซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังเข้าห้องน้ำก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องน้ำด้วยซึ่งเธอเนี่ยก็บอกไปว่าห้องน้ำหญิงเสียเธอเลยแอบเข้ามาในนี้จนพวกของซันดีฟเข้ามาต่อทำให้เธอออกไปไม่ได้ซึ่งมันก็ใกล้เวลาเรียนแล้วเธอจึงจำเป็นต้องออกมาซันดีฟเนี่ยก็เข้าไปคุยด้วยทักทายด้วยความเป็นมิตรแต่หญิงสาวเนี่ยก็ไม่ยอมเป็นมิตรด้วยไม่ยอมบอกชื่อแต่ก่อนที่เธอจะเดินออกไปซันดีฟก็ได้เรียกเธอว่าอีชาก่อนที่เขาจะถ่ายรูปเธอทำให้อีชางงมากๆว่าทำไมซันดีฟถึงได้รู้ชื่อเธอด้วยซันดีฟเลยบอกไปว่าเขาเห็นชื่อเธอติดอยู่หลังกระเป๋าก่อนที่เขาจะขู่เธอว่าห้ามบอกเรื่องที่เพื่อนเขาแอบสูบบุหรี่ให้ครูฟังไม่อย่างนั้นเขาจะรูปที่เธอเข้าห้องน้ำชายให้ครูดูตัดกลับไปที่บ้านซันดีฟก็ได้เขียนใบสมัครกองทัพเรือซึ่งน้องสาวที่เข้ามาเห็นก็ได้บอกกับพี่ว่าทำไมถึงจะเป็นทหารพ่ออยากให้เขาเป็นหมอไม่ใช่หรอส่วนแม่ก็อยากให้เขาเป็นวิศวกรอีกแต่ซันดีฟก็บอกไปแค่เพราะเขาอยากเป็นทหารน้องสาวเนี่ยก็เลยบ่นซันดีฟว่าเป็นเพราะซันดีฟดูหนังคอมมานโดมากเกินไปพี่ไม่ใช่อาโนนะซึ่งระหว่างนั้นเองที่ข้างบ้านสามีขี้เมาก็ได้ทำร้ายภรรยาซันดีฟเนี่ยก็จอกไปช่วยแต่ก็ถูกแม่ห้ามไว้ไม่ให้ไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านวันต่อมาหลังจากที่เลิกเรียนซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของอีชาแต่ก็มีเพียงแค่คนขับรถมารับเธอเท่านั้นเพราะพ่อไม่ว่างติดงานอยู่ในตัวเมืองส่วนแม่ก็ไปงานเลี้ยงอยู่ฝากเงินมาให้อีชาเท่านั้นทำให้อีชารู้สึกเสียใจที่ไม่มีใครสนใจความรู้สึกของเธอเลยซึ่งระหว่างที่เธอกำลังนั่งหงอยอยู่คนเดียวซันดีฟก็ได้มาคุยกับเธอชวนเธอไปช้อปปิ้งกับเขาแต่อีชาเนี่ยเธอก็ไม่ยอมไปด้วยทำให้ซันดีฟต้องเอารูปที่เธอเข้าน้ำมาขู่จนเธอยอมไปห้างกับเขาซึ่งซันดีฟก็ได้ซื้อเสื้อให้เธอและบอกให้บีดีเธอทำให้อีชาปลื้มซันดีฟขึ้นมาพาซันดีฟไปเดินดูเล่นในบ้านเธอเนี่ยก็ได้โชว์ Major ของขวัญที่แม่เธอมาซันดีฟเนี่ยก็ได้ถามเธอว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอแต่ทำไมพ่อแม่ของเธอถึงไม่อยู่ด้วยอีชาเลยเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ของเธอแยกกันอยู่พ่อที่ไม่กล้าสู้หน้าแม่ก็จะหาเรื่องทำงานเมื่อยามมาพบส่วนแม่ก็ไปงานเลี้ยงเพื่อไม่ให้ตัวเองเหงาจนตัวเธอต้องอยู่อย่างคนเหงาๆเพียงคนเดียวมาตลอดซันดีฟเลยเข้ามาจีบเธอบอกว่าเขาจะไม่ให้เธอต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไปทำให้อีชาเธอปิ๊งซันดีฟขึ้นมา หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้สนิทสนมกันมากขึ้นซันดีฟได้ขอเบอร์ Major ของเธอซึ่งเธอก็ให้แค่ตัวเดียวเธอจะให้เบอร์ครบก็ต่อเมื่อเธอรักเขาแล้วซึ่งทั้งสองก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆจนอีชาเธอรักซันดีฟเข้าแล้วในคืนนั้นที่งานคืนสู่เหย้าซันดีฟก็ได้แต่งตัวคอสเพลย์เป็นทหารเรือซึ่งหลังจากที่งานเลี้ยงเลิกแล้วระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะกลับอีชาก็ได้ให้เบอร์ Major ทั้งหมดให้กับเขาก่อนที่เธอจะสารภาพความจริงบางอย่างแต่ระหว่างนั้นเองซันดีฟก็รีบลงจากรถไปช่วยเพื่อนบ้านที่ถูกสามีทำร้ายจนตัวเขาถูกตบล้มลงไปก่อนที่ลุงขี้เมาจะถือขวดน้ำอะไรบางอย่างขึ้นมาซันดีฟก็ได้เข้ามาขวางไว้ก่อนที่ลุงขี้เมาจะกระโดดขวดเหล้าดื่มไปหลังจากที่ซันดีฟมาถึงบ้านพ่อก็โวยวายใส่เขาเรื่องที่เขาแอบไปสมัครเป็นทหารเรือเพราะจดหมายของกองทัพได้ส่งมาที่นี่แต่มันก็ยังดีที่ซันดีฟสอบไม่ผ่านเพราะสายตาของเขาสั้นเกินไปทำให้ซันดีฟเศร้ามากๆที่เขาสอบไม่ผ่านก่อนที่แม่จะถามว่าซันดีฟไปโดนอะไรมาถึงได้มีแผลเต็มไปหมดซันดีฟเลยบอกไปว่าเขาไปช่วยเพื่อนบ้านมาทำให้เขาถูกแม่บ่นที่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านจนต้องเจ็บตัวแต่อีชาเธอก็เข้ามาคุยด้วยว่าถ้าไม่ได้ซันดีฟช่วยผู้หญิงคนนั้นคงจะเป็นหนักกว่านี้หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้คุยกันถึงเรื่องวันนี้ว่าซันดีฟชอบช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปจนลืมความเป็นห่วงของคนข้างๆเขาถ้าขวดที่ลุงขี้เมาถือมาเป็นน้ำกรดขึ้นมาจะทำยังไงเขาไม่ลังเลสักนิดที่จะไปช่วยคนอื่นแถมยังจะไปฝึกเป็นทหารอีกทำให้เธอตัดสินใจได้แล้วว่าเธอกับเขาจะเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นเพราะเธอไม่อยากจะอยู่รอใครอีกแล้วซันดีฟเลยก็เถียงไปว่าเธอก็เห็นอยู่ว่ากองทัพเรือไม่รับฉันอีชาเนี่ยเลยบอกไปว่าเรื่องแค่นั้นหยุดซันดีฟไม่ได้หรอกจะเป็นทหารมันก็ไม่ได้มีแค่กองทัพเรือสักหน่อยซึ่งคำพูดนี้มันก็จุดประกายให้ซันดีฟอีกครั้งทำให้เขาตัดสินใจลงไปบอกกับพ่อแม่ว่าเขาจะเข้ากองทัพบกต่อมาก่อนที่ซันดีฟจะไปฝึกทหารแม่ก็ได้บอกกับเขาว่าเธอเป็นห่วงกลัวว่าซันดีฟจะเป็นอะไรไปซันดีฟเลยบอกกับแม่ว่าถ้าแม่ทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกันหมดล่ะจะเป็นยังไงซึ่งก่อนที่เขาจะไปพ่อก็ไม่ยอมคุยด้วยแต่พอซันดีฟขึ้นรถไปแล้วพ่อที่เห็นว่าซันดีฟไม่ได้เอาจดหมายตอบรับไปเลยรีบวิ่งตามรถเพื่อเอาจดหมายมาให้แต่ซันดีฟก็มีอีกใบอยู่แล้วก่อนที่พ่อจะบอกให้เขาดูแลตัวเองดีๆหลังจากนั้นซันดีฟก็ได้ขึ้นรถออกไปดมกระเป๋าเงินแม่ที่แอบขโมยมาตัดไปที่ค่ายทหารซันดีฟก็ฝึกอย่างหนักซึ่งตัวเขาจะได้คะแนนที่โหล่มาตลอดซึ่งในทุกสัปดาห์ซันดีฟจะเขียนจดหมายส่งไปให้อีชาแต่อีชาเธอกลับไม่ส่งจดหมายมาเลยส่วนทางด้านครูฝึกเขาก็ได้ถามทุกคนว่าเมื่อฝึกจบแล้วพวกเขาจะเป็นใคร เป็นอะไรกันแน่ซึ่งคนอื่นเนี่ยก็บอกว่าเป็นลูกผู้ชายที่ต่อสู้เพื่อชาติแต่ครูฝึกเนี่ยก็สวนกลับไปว่าบุคคลในประวัติศาสตร์ไม่เคยสู้เพื่อชาติหรือไงส่วนอีกคนเนี่ยก็บอกไปว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นครูฝึกเลยสวนกลับไปอีกว่าหมอก็ทำแบบนั้นเหมือนกันซันดีฟเลยบอกไปว่าเป็นทหารครับครูฝึกเลยถามว่าอะไรที่ทำให้คนเป็นทหารซึ่งซันดีฟก็ไม่สามารถตอบได้จนกระทั่งเขาพัฒนาฝีมือไปได้เรื่อยๆสามารถดำน้ำได้นานขึ้นยิงปืนก็แม่นการต่อสู้ก็ดุดันแถมยังวิ่งเร็วที่สุดในกลุ่มซึ่งเขาเนี่ยก็รู้คำตอบนั้นแล้วบอกกับครูฝึกไปว่าใครก็ไม่อาจตอบคำถามนี้ได้ต้องลองเป็นเองเท่านั้นและเขาก็สัญญาว่าเขาจะใช้ทุกนาทีเพื่อเป็นคำตอบให้กับคำถามนี้ให้ได้ทำให้ครูฝึกภูมิใจในตัวของซันดีฟมากๆต่อมาระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งพักกินอาหารกันอยู่พวกเขาก็ได้รับข่าวการเสียชีวิตของทหารจากเหตุการณ์ระเบิดซันดีฟเนี่ยก็เลยคุกเข่าเพื่อทำการไว้อาลัยครูฝึกที่เข้ามาเห็นก็ได้มาคุกเข่าด้วยทำให้คนอื่นๆพากันมาคุกเข่าด้วยเช่นกันต่อมาซันดีฟก็ได้รู้ความจริงว่ามีคนแอบเก็บจดหมายของอีชาและเอาจดหมายของเขาไปซ่อนทำให้ซันดีฟโมโหมากๆซึ่งพอเขาได้เอาจดหมายของเธอเขาก็ได้รู้ว่าอีชาเธอจะไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วซันดีฟเลยรีบลางานกลับไปหาอีชาที่บ้านซึ่งตอนนี้เธอกำลังเก็บข้าวของเตรียมออกไปเขาก็ได้เข้ามาบอกกับเธอว่าเขาเพิ่งได้จดหมายก่อนที่เขาจะพาเธอไปที่ขนส่งและใช้เวลาห้านาทีสุดท้ายเพื่ออยู่กับเธอซึ่งเขาก็ได้บอกรักเธอก่อนที่จะถ่ายรูปเธอเก็บไว้ซึ่งอีชาเธอก็วิ่งตามรถเพื่อเข้ามาจูบซันดีฟและบอกรักเขากลับไปทำเอาคนในรถนี่ตาค้างเลยหลังจากนั้นในปี สองพันแปด ซันดีฟก็ได้บรรจุเป็นทหารเต็มตัวและเขาก็ได้แต่งงานกับอีชาแล้วซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เป็นผู้พันอยู่หน่วย เอส เอ จี ห้าสิบเอ็ด เป็นหน่วยคอมมานโดหัวกะทิของอินเดียซึ่งเขาก็คอยฝึกสอนกลยุทธ์ต่างๆให้กับหน่วยและคอยบอกข้อผิดพลาดให้ทุกคนรู้ตัดไปที่ฝั่งปากีสถานพวกมันก็ได้มีแผนร้ายเตรียมการที่จะก่อการร้ายในอินเดียซึ่งสถานที่เป้าหมายของมันก็คือโรงแรมทัชมาฮาลพาเลสตัดไปที่ทางด้านซันดีฟระหว่างที่เขากำลังร่วมงานเลี้ยงอยู่เขาก็ได้รับจดหมายจากบ้านซึ่งพอเขาได้เปิดอ่านก็รีบไปขอลางานจากหัวหน้าทันทีส่วนทางด้านผู้ก่อการร้ายพวกมันก็ได้ลงเรือเตรียมแผนการบุกยึดโรงแรมซึ่งทางด้านโรงแรมตอนนี้ก็กำลังคึกคักปลาโมทาก็ได้สั่งจองที่พักออนไลน์แต่มันได้มีปัญหาเจ้าหน้าที่เลยประสานงานและหาห้องพักให้ในคืนนั้นผู้ผู้ก่อการร้ายก็ได้แอบวางระเบิดในแท็กซี่ตามจุดต่างๆของโรงแรมซึ่งพอระเบิดทำงานพวกมันก็ถือปืนกราดยิงทุกคนที่อยู่รอบๆผู้คนเนี่ยก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในโรงแรมแต่พวกผู้ก่อการร้ายก็บุกเข้ามากราดยิงทุกคนอย่างเลือดเย็นซึ่งข่าวเนี่ยก็ได้โด่งดังไปทั่วอินเดียพอที่ได้ทราบข่าวก็ได้โทรถามซันดีฟว่าเขาจะไปที่จุดเกิดเหตุหรือเปล่าแต่ซันดีฟเนี่ยก็บอกไปว่าเขาไม่ได้ไปเขามีหน้าที่เตรียมคนเท่านั้นเพราะทางการจะไม่ส่งครูฝึกออกไปงานจริงส่วนทางด้านปลาโมทาที่ได้เห็นผู้ก่อการร้ายก็ได้เข้าไปแอบในห้องซึ่งพวกมันเนี่ยก็ได้บุกเข้าไปยิงกราดทุกคนในโรงแรมรวมไปถึงชายตาบอดและหมานำทางส่วนทางด้านซันดีฟเขาก็ได้ขอหัวหน้าเพื่อจะเข้าไปปฏิบัติการจริงแต่หัวหน้าเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะเขาไม่อยากจะเสียครูฝึกที่ดีที่สุดไปซึ่งซันดีฟก็ลบเล้าว่าหน่วย เอส เอ จี ห้า สิบเอ็ด ก่อตั้งขึ้นเพื่อรับมือกับเหตุการณ์นี้และในฐานะที่เขาเป็นครูฝึกของหน่วยนี้เขาจะต้องลงไปช่วยเด็กๆของเขาจัดการเรื่องนี้ได้ทำให้หัวหน้าตกลงยอมให้ซันดีฟเข้าปฏิบัติการได้หลังจากนั้นหน่วยของเขาก็ขึ้นเครื่องบินซันดีฟก็ได้เอาถุงเงินของแม่มาดมและนึกถึงแม่ของเขาส่วนทางด้านพ่อก็พยายามติดต่อซันดีฟแต่ก็ติดต่อไม่ได้สักทีหลังจากนั้นพวกซันดีฟก็ได้มาถึงจุดที่เกิดเหตุพวกสื่อข่าวก็รีบประโคมข่าวกันใหญ่ว่าหน่วยคอมมานโดที่เก่งที่สุดในอินเดียกำลังมาที่นี่ทำให้พวกผู้ก่อการร้ายที่คอยดูข่าวรีบรายงานให้พรรคพวกรู้พวกมันเลยทำการระเบิดโชว์อย่างอุกอาจพวกซันดีฟเลยเคลื่อนพลถือโล่บุกเข้าไปโจมตีและเข้าไปในล็อบบี้ได้สำเร็จซึ่งหน่วยที่อยู่ก่อนหน้านี้ได้เสียกำลังพลไปมากและสามารถยึดจุดได้เพียงแค่จุดเดียวซึ่งข้างในพวกผู้ก่อการร้ายได้ค้นห้องและฆ่าแขกที่มาพักโรงแรมทุกคนที่เจอซึ่งปลาโมทาเธอก็โชคดีที่พวกมันไม่ได้ค้นห้องของเธอตัดไปที่พวกซันดีฟพนักงานโรงแรมก็วาดแผนผังโรงแรมมาให้ซันดีฟเนี่ยก็ถามว่าไม่มีพิมพ์เขียวของโรงแรมหรือไงพนักงานจึงบอกไปว่าวิศวกรของพวกเขาไปลาพักร้อนติดต่อไม่ได้เลยมันเลยทำให้หน่วยของซันดีฟปฏิบัติการลำบากมากขึ้นเพราะพวกมันมีพิมพ์เขียวตัวจริงทำให้พวกมันได้เปรียบพวกมันได้ซ่อนตัวตามจุดต่างๆเผาห้องเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดวิทยุสื่อสารก็ไม่สามารถใช้งานได้เพราะพวกมันจะจูนเข้าช่องของพวกเขาและจะใช้แก๊สน้ำตาก็ไม่ได้เพราะประชาชนที่อยู่ข้างในจะกลายเป็นเป้านิ่งถ้าพวกเขาตอบโต้พวกมันจะใช้ประชาชนเป็นโล่พวกเขาแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนทั่วไปหรือผู้ร้ายไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามมีกี่คนไม่มีข้อมูลอะไรที่จะต่อสู้กับพวกมันได้เลยแต่ซันดีฟก็คิดแผนการออกโดยการให้มือสไนเปอร์ไปแอบซุ่มยิงตามจุดต่างๆของโรงแรมเพื่อสามารถคุ้มครองพวกเขาได้หลังจากนั้นหน่วยของซันดีฟก็เข้าไปในโรงแรมไปเคาะประตูให้ผู้รอดชีวิตที่อยู่ข้างในออกมาซึ่งพอผู้รอดชีวิตเปิดประตูก็มีคุณยายคนหนึ่งที่กำลังหวาดกลัวอย่างสุดๆส่วนทางด้านชั้นบนเนี่ยดันซวยเพราะว่าถูกพวกมันบุกเข้ามายิงตายทั้งครอบครัวซึ่งพอซันดีฟเข้าไปในห้องอาหารก็เจอกับผู้เสียชีวิตมากมายรวมไปถึงชายตาบอดกับหมานำทางซึ่งมันก็ทำให้ซันดีฟโกรธแค้นมากๆบอกกับหน่วยของเขาว่าพวกมันจะต้องชดใช้ให้ทุกชีวิตที่พวกมันพลากไปตัดไปที่ปลาโมทาเธอก็ได้เข้าไปในอีกห้องไปเจอกับเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งพ่อของเธอถูกยิงตายไปแล้วตัดไปที่อีกหน่วยของซันดีฟพวกเขาก็ถูกซุ่มโจมตีเอาประชาชนมาล่อให้โดนกับระเบิดทำให้ซันดีฟงงมากๆว่าพวกมันรู้การเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ยังไงซึ่งสาเหตุมันมาจากสื่อที่ประโคมข่าวรัวๆว่าหน่วยของซันดีฟกำลังไปตรงนั้นตรงนี้อยู่ทำให้พวกผู้ก่อการร้ายรู้ทันทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องที่หน่วย เอส เอ จี ใส่ชุดอะไรเข้าไปบ้างทำให้พวกผู้ก่อการร้ายแต่งตัวตามและหลอกแขกในโรงแรมไปขังรวมกันไว้ในบล็อกเหนือพวกซันดีฟเลยรีบปฏิบัติการช่วยตัวประกันที่ยังไม่ถูกจับทันทีซึ่งหน่วยสไนเปอร์ก็ได้รายงานกับซันดีฟว่าเขาเจอคนร้ายใส่เสื้อสีแดงกำลังวิ่งไปหาทางซันดีฟอยู่ซึ่งคนที่ซันดีฟช่วยมาอยู่มันก็คือคนร้ายนั่นเองซันดีฟที่รู้ทันก็ได้เปิดฉากเตะต่อยยิงกับคนร้ายอย่างดุเดือดซึ่งคนร้ายมันก็ได้เอาโซ่มารัดคอ บังคับให้ซันดีฟบอกข้อมูลว่าพวกคอมมานโดมากี่คนแต่ซันดีฟที่บรรลุวิชากลั้นหายใจก็สามารถต่อสู้สวนกลับไปได้ทำให้คนร้ายวิ่งหนีไปหลบอยู่หลังตัวประกันก่อนที่มันจะยิงปืนใส่ซันดีฟล้มลงและก็วิ่งหนีไปหัวหน้าที่ได้รู้ว่าซันดีฟถูกยิงก็สั่งให้เขารีบกลับมาที่ฐานด่วนแต่ไปที่ปลาโมทาพวกผู้ก่อการร้ายก็ได้บุกเข้ามาในห้องซึ่งเธอเนี่ยก็ให้เด็กน้อยเข้าไปแอบในตู้เสื้อผ้าส่วนตัวเธอก็ได้ไปแอบอยู่ที่ระเบียงแต่ก่อนที่พวกมันจะเปิดตู้เสื้อผ้าพวกมันอีกคนเนี่ยก็มาตามให้กลับไปรวมกลุ่มทำให้ปลาโทมาและเด็กน้อยรอดตายตัดไปที่ซันดีฟเขาก็ได้มาทำแผลซึ่งแพทย์สนามเนี่ยก็บอกว่าเขาโชคดีมากเพราะถ้าหากพวกมันยิงมาทางซ้ายอีกนิดเขาคงจะตายไปแล้วระหว่างนั้นเองอีชาที่เห็นข่าวก็ได้โทรไปหาซันดีฟแต่ซันดีฟเนี่ยก็ไม่ได้รับสายเลยโทรไปหาพ่อตาซึ่งพ่อตาเนี่ยก็บอกว่าซันดีฟเป็นครูฝึกไม่ได้ถูกส่งไปปฏิบัติการบางทีซันดีฟอาจจะยุ่งอยู่เลยไม่มีเวลามาคุยด้วยก่อนที่อีชาจะนึกถึงอดีตหลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับเสนองานตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้นเงินเดือนที่ดีกว่าเดิมแต่เธอเนี่ยจะต้องไปทำงานในตัวเมืองซึ่งเธอจะปฏิเสธงานนี้พรุ่งนี้แต่ซันดีฟเนี่ยก็เข้าใจแถมยังสนับสนุนเธอให้เธอรับงานนี้ซะเพราะถ้าเธอไม่อยากรับงานนี้เธอคงจะปฏิเสธไปแล้วคงไม่รอให้ถึงวันพรุ่งนี้หรอกทำให้อีชาเธอดีใจที่ซันดีฟเข้าใจเธอหลังจากนั้นทั้งสองคนต่างก็ทำงานไม่มีเวลาให้กันเลยวันเกิดของอีชาแต่ซันดีฟกลับติดงานไม่สามารถมาหาได้จนกระทั่งเธอท้องจะแจ้งข่าวดีให้ซันดีฟรู้แต่ก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้เลยหลายวันทำให้เธอเครียดมากๆจนเข้าโรงพยาบาลซึ่งก็เป็นตอนนั้นเองที่ซันดีฟโทรกลับมาสักทีซันดีฟก็ได้อธิบายเหตุผลไปว่าพวกเขาถูกลอบโจมตีตอนกลับฐานทำให้เขาติดอยู่ที่นั่นหลายสัปดาห์ซึ่งอีชาเนี่ยก็โกหกว่าเธอสบายดีทั้งที่จริงๆแล้วเธออยู่โรงพยาบาลซึ่งพอซันดีฟรู้ก็มาถามอีชาว่าเธอเป็นอะไรถึงเข้าโรงพยาบาลแต่อีชาเนี่ยก็บอกให้เขาอยู่กับเธอก่อนเธอถึงจะยอมบอกแต่ลูกน้องก็มาตามซันดีฟว่ามีงานด่วนต้องไปแล้วซันดีฟจึงจำใจต้องเดินจากเธอไปทำให้อีชาเธอตัดสินใจขอหย่ากับซันดีฟซึ่งมันก็คือจดหมายที่ส่งมาตอนงานเลี้ยงนั่นเองแต่ไปที่พวกซันดีฟหัวหน้าก็มาแจ้งข่าวร้ายว่าพวกเขาได้เสียทหารไปหนึ่งคนแล้วพวกมันได้ซุ่มโจมตีระหว่างที่พวกเขากำลังจะบุกซึ่งสาเหตุที่พวกมันรู้ทันพวกเขาก็เป็นเพราะสื่อคอยรายงานแผนการบุกของพวกเขาตลอดว่าจะทำอะไรปฏิบัติการถึงไหนแล้วทำให้พวกผู้ก่อการร้ายรู้ทุกการเคลื่อนไหวซันดีฟที่ทนไม่ไหวแล้วเลยเข้าไปต่อว่าสื่อที่สักแต่จะทำข่าวอย่างเดียวนึกถึงแต่เรตติ้งโดยที่ไม่ใส่ใจชีวิตของคนที่ต้องเสี่ยงดังนั้นเขาขอได้ทำงานของเขาอย่างเต็มที่ก่อนที่ซันดีฟจะบอกว่าตอนนี้มีตัวประกัน ยี่สิบสี่ คนรอคอยให้ช่วยอยู่บนชั้นลอยไกลๆสระว่ายน้ำซึ่งหลังจากที่ซันดีฟเดินออกไปแล้วนักข่าวที่ไม่สำนึกก็ยังรายงานต่อว่ามีตัวประกัน ยี่สิบสี่ คนอยู่บนชั้นลอยไอ้พวกโจรที่ดูข่าวเนี่ยมันก็ดันเชื่อรีบไปที่ชั้นลอยก่อนที่จะถูกลอบยิงตายไปสองคนและก็เปิดฉากยิงกับพวกซันดีฟอย่างดุเดือดจนมีทหารนายหนึ่งโดนระเบิดจนบาดเจ็บสาหัสซันดีฟเลยรีบเข้าไปช่วยพรรคพวกยิงสกัดพวกมันเอาไว้ ไอโจรที่กระสุนหมดแล้วก็จะปาระเบิดใส่แต่ก็ถูก sniper ยิงดักและถูกซันดีฟยิงซ้ำจนระเบิดตายไปและก็พาคนเจ็บออกไปได้รวมไปถึงสามารถช่วยตัวประกันที่บล็อกเหนือมาทั้งหมดได้ทำให้หัวหน้าผู้ก่อการร้ายโมโหมากๆที่พวกเขาถูกสื่อหลอกหลังจากที่ซันดีฟกลับมาที่ฐานหัวหน้าเนี่ยก็แจ้งข่าวว่าพวกเขาสูญเสียคนในหน่วยไปครึ่งแล้วทางเบื้องบนได้สั่งให้พวกเขาหยุดโจมตีในคืนนี้ก่อนแล้วค่อยหาทางต่อในวันพรุ่งนี้ระหว่างที่กำลังพักซันดีฟก็โทรไปหาพ่อแต่ก็โทรไม่ติดเลยโทรไปหาอีชาแทนเพื่อคุยเรื่องที่เธออยากจะหย่ากับเขาซึ่งซันดีฟเนี่ยก็ไม่อยากหย่ากับเธอเพราะเขารักเธอมากแต่อีชาเธอตัดสินใจแล้วเพราะซันดีฟไม่มีเวลาให้เธอเลยเขาจะคิดถึงเธอเฉพาะที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ซันดีฟเนี่ยก็ได้มาพูดง้อว่าพวกเขาเคยสัญญากันแล้วไม่ใช่หรอว่ามีอะไรก็จะผ่านไปด้วยกันจะไม่ทิ้งกันไม่ใช่หรอเขาอยากจะดูแลเธอให้เธอปลอดภัยอีชาเลยตอบกลับไปว่าเขาจะดูแลเธอได้ยังไงทั้งที่เขาไม่ได้อยู่กับเธอเลยด้วยซ้ำวันนั้นที่โรงพยาบาลซันดีฟควรจะอยู่ข้างๆเธอแต่เธอกลับต้องอยู่ตามลำพังรวมไปถึงตอนนี้ด้วยซึ่งซันดีฟเนี่ยก็สัญญาว่าเขาจะอยู่กับเธอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเขาทั้งสองคนจะไม่มีอะไรปิดบังกันก่อนที่ซันดีฟจะถามว่าวันนั้นเธอเป็นอะไรถึงเข้าโรงพยาบาลแต่อีชากลับไม่ยอมบอกซึ่งระหว่างนั้นเองลูกน้องก็เข้ามาตามซันดีฟให้ไปหาหัวหน้าที่ล็อบบี้ทำให้อีชาตกใจถามซันดีฟว่าตอนนี้อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมที่เกิดเหตุหรอซึ่งซันดีฟเนี่ยก็เอาคืนด้วยการไม่ยอมบอกความจริงกลับไปตัดไปที่ข้างในโรงแรมพนักงานโรงแรมก็ได้ยินเสียงวอของความช่วยเหลือซึ่งปลาโทมาเธอก็เก็บวอได้จากตัวรปภเธออยู่ที่ชั้นห้าต้องการความช่วยเหลือด่วนเพราะเด็กที่เธอช่วยมาอาการกำลังแย่ลงเรื่อยๆซึ่งระหว่างนั้นเองพวกผู้ก่อการร้ายก็ได้เข้ามาทำให้เธอต้องรีบวิ่งหนีไปซันดีฟที่ได้รู้เรื่องนี้ก็รีบไปขอหัวหน้าเพื่อขึ้นไปช่วยผู้รอดชีวิตทั้งสองคนแต่หัวหน้าเนี่ยก็ไม่อนุญาตเพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกโจรมันมีกี่คนและบางทีมันอาจจะไปกับดักเพื่อล่อพวกเขาขึ้นไปก็ได้เขาไม่อยากจะเสียทหารไปอีกแล้วซันดีฟเลยพูดกลับไปว่าเขาจะไม่มีวันเรียกตัวเองว่าเป็นทหารได้ถ้าต้องมีคนตายเพราะเราไม่ทำอะไรเลยซึ่งหัวหน้าเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกที่อยากจะช่วยจริงๆแต่การที่จะบุกเข้าไปช่วยนั้นมันยุ่งยากเกินไปซันดีฟเลยพูดไปว่าผมจะช่วยพวกเขาได้ยังไงในเมื่อผมไม่ได้อยู่กับพวกเขาหัวหน้าเลยถามว่าการที่เขาจะช่วยตัวประกันเขาจะต้องสละทหารไปอีกกี่คนซันดีฟเลยตอบไปว่าแค่คนเดียวเขาจะขึ้นไปช่วยผู้รอดชีวิตเองก่อนที่เขาจะถามหัวหน้าว่าการเป็นทหารคืออะไรคือความกล้าหาญอย่างเดียวหรือเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นกล้าหาญหลังจากนั้นซันดีฟก็ได้เก๊กท่าแบบหล่อเท่ปาแก๊สน้ำตาบุกเข้าไปโดยมีกองกำลังช่วยยิงสนับสนุนอยู่ข้างล่างซันดีฟเนี่ยก็ได้บุกเข้าไปฉายเดี่ยวไล่ยิงกับพวกโจรอย่างดุเดือดขึ้นไปทีละขั้นเรื่อยๆจนได้เจอกับปลาโมทาและก็รีบพาทั้งสองหนีลงมาแต่ก่อนที่จะลงไปที่ห้องโถงพวกโจรมันก็ลงลิฟต์มาดักยิงพวกเขาซันดีฟได้ยิงสกัดไว้ให้ปลาโมทาหนีไป เจอกับหน่วยของเขาแต่ก่อนที่หน่วยของเขาจะขึ้นมาช่วยพวกมันก็ปาระเบิดดักประตูทำให้หน่วยเสริมเข้าไปช่วยไม่ได้ซันดีฟก็ได้บอกกับทุกคนว่าไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะจัดการเองก่อนที่ซันดีฟจะยิงปืนบวกกับพวกมันอย่างดุเดือดยิงเปลี่ยนจุดเปลี่ยนปืนไปมาทำให้พวกโจรมันสับสนงงว่าสรุปแล้วพวกซันดีฟมีกี่คนกันแน่แต่สุดท้ายซันดีฟก็ถูกลอบยิงจากไอตัวหัวโจกเสื้อแดงซึ่งเขาเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อสู้กับพวกมันต่ออย่างสุดความสามารถและก็หักคอไอหัวโจกตายไปจนเหลือผู้ก่อการร้ายอีกแค่สองคนซันดีฟก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายยิงดักประตูพวกมันเรื่อยๆจนพวกมันตายไปอีกคนซันดีฟที่ยิงไม่ไหวแล้วก็นั่งพิงเสาตั้งเข่ารองแขนไว้และยิงปืนไปเรื่อยๆแต่ก่อนที่เขาจะตายเขาก็ได้นึกถึงพ่อและแม่และบอกกับพ่อว่าพ่อคือคอมมานโดของผมก่อนที่เขาจะสิ้นใจและตายไปส่วนคนอื่นที่ตามมาที่หลังก็ปาระเบิดใส่โจรคนสุดท้ายตายไปและก็พากันคุกเข่าไว้อาลัยให้กับซันดีฟซึ่งทางด้านพ่อแม่ที่ได้ทราบข่าวเรื่องของซันดีฟก็พากันเสียใจร้องไห้ขึ้นมาส่วนแม่ก็เดินร้องไห้ท่ามกลางสายฝนจนคุณพ่อต้องมาดึงตัวไว้และร้องไห้ด้วยกันสองคนหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปรับศพของซันดีฟหัวหน้าก็ได้เอาใบหย่าที่อีชาส่งให้ซันดีฟมาคืนและบอกว่าซันดีฟไม่ได้ตกลงจะหย่ากับเธอส่วนลูกน้องก็ได้ของซันดีฟมาคืนคุณแม่ซึ่งข้างในนั้นมันคือถุงเงินที่ซันดีฟแอบขโมยแม่มาตลอดและหลังจากที่พ่อแม่มารับศพของซันดีฟไปก็ได้มีผู้คนมากมายมาร่วมสรรเสริญไว้อาลัยให้กับซันดีฟกันอย่างกึกก้องจนกระทั่งสิบปีต่อมาในวันครบรอบการจากไปของซันดีฟพ่อของเขาก็ได้ขึ้นพูดกับทุกคนถึงความกล้าหาญของซันดีฟก่อนที่จะพูดทิ้งท้ายไว้ว่าลูกชายของผมผู้พันซันดีฟอุนิกลิชนันเราไม่ควรจดจำว่าเขาตายอย่างไรแต่ควรจำว่าเขาอยู่อย่างไรหลังจากที่พูดจบทุกคนก็ลุกขึ้นตบมือกันอย่างกึกก้องก่อนที่หนังจะเล่าย้อนไปอีกนิดตอนที่ซันดีฟข้ามเขตชายแดนไปตอนนั้นเขาเพียงแค่เล่นคริกเก็ตกับเด็กปากีสถานเท่านั้นและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้เองครับผมช่วงสาระท้ายคลิปสักนิดสักหน่อย Major เป็นภาพยนตร์แอคชั่นชีวประวัติของอินเดียในปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำกับโดยซาชิคิรันทิกาออกฉายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า โดยทุนสร้างของหนังเรื่องนี้ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทและสามารถทำเงินไปได้ราวๆประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทโดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือผู้พันซันดีฟรับบทโดยอดิวิเซสอีชารับบทโดยซายีมันจิกลาพ่อรับบทโดยประกาศลาดโดยเนื้อหานะครับมันถูกสร้างมาจากเรื่องจริงในเหตุการณ์ก่อการร้ายปี สองพันแปด ที่อินเดียโดยฝีมือของผู้ก่อการร้ายปากีสถาน สิบ คนที่กระทำการอุกอาจบุกยิงผู้บริสุทธิ์และระเบิดไปถึง สิบสอง ครั้งโดยเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง ร้อยเจ็ดสิบห้า คน และบาดเจ็บไปมากกว่า สามร้อย ราย โดยซันดีฟก็สละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยตัวประกันไว้ เขาสามารถช่วยมาได้ถึง สิบสี่ คน และการตัดสินใจของเขาก็มีส่วนช่วยคนได้อีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน กระผมมนุษย์ค้างคาวก็ขอสดุดีในความกล้าหาญของผู้พันซันดีฟด้วยนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป แปดจุดสาม คะแนน ส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งคนดูก็ได้ไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป เก้า คะแนนเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกแย่มากๆนะครับ กับเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้น หนังมันสามารถถ่ายทอดความรุนแรงของเหตุการณ์นั้นได้ดีมาก จนผมเนี่ยรู้สึกสงสารผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมาตายกับเหตุการณ์นี้ ตอนฉากที่ซันดิฟตายและพ่อแม่เสียใจเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยร้องไห้ไปด้วยเลย คือแบบอินมากๆนะ และมันนะครับก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนกับไทยเลย ในตอนที่ไทยเคยเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญกราดยิงโคราช ที่ตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่พยายามจะบุกเข้าไปช่วยตัวประกัน แต่ทางด้านสื่อเนี่ยก็คอยรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆ จนทำให้คนร้ายเนี่ยรู้ทุกอย่าง เจ้าหน้าที่เลยทำงานลำบากมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ คลิปนี้จะไม่ค่อยตลกหรือใส่มุกสักเท่าไหร่ ไม่มีคำว่าฮันแน่ แต่จะมีแค่คำว่าหล่อเท่แค่ฉากเดียวเท่านั้น ให้มันเป็น signature เฉยๆ เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยมันซีเรียสแถมสร้างมาจากเรื่องจริงอีก ก็เลยไม่อยากจะ make fun สักเท่าไหร่นะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ผมขอแนะนำนะครับว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปรับชมกันได้ที่ Netflix เลย สนุกมากๆ และก็ซาบซึ้งน้ำตาไหลแน่ตอนจบไปดูเลยนะครับผม โอเค ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ